จะเห็นว่ากายคตาสติเนี่ยเมื่อศาสดาตรัสไว้มี ผลมากมีนิสงส์มากนะ พระศาสดา ไล่เลียงเรื่องอานา กายคตาสติเนี่ย ไปเชื่อมกับอานาปานสติ กายคตาสติเนี่ยบุคคลเจริญแล้วอย่างไรจึงมีผลมากนิสงส์มาก บอกภิกขุในธรรมวินัยนี้ไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนบ้างก็ดี นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ก็ เริ่มหายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวออกยาวก็รู้ เข้าสั้นก็รู้ออกสั้นก็รู้ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับหายใจเข้าหายใจออก ก็ย่อมละความดำริ อันอาศัยเรือนเสียได้ แม้อย่างนี้ภิกขุชื่อว่าเจริญกายคตาสติ การที่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกเนี่ยพระศาสดาตรัสว่าเรากำลังเจริญกายคตาสติ อันนี้มีสอนผิดกันเยอะนะ บางคนก็จะ หลายอาจารย์บอกว่าอานาปา กับกายคตาสติคนละอันกัน อีกพระสูตรหนึ่งพระองค์บอกว่าลมหายใจเนี่ยเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย อันนี้จะบอกออกยาวก่อน หายใจออก มีสติหายใจออก สติหายใจเข้า ออกยาวก็รู้ชัด เข้ายาวรู้ชัด ค่ำวันเสาร์ก่อนท่านโต้ก็เอาให้ดูละ ในฉบับหลวงเองเนี่ย ก็แปลขัดกัน พระสูตรนี้บอกเข้ายาวออกยาวพระสูตรนี้บอกออกยาวเข้ายาว คนเรียนประเรียนมาเหมือนกันแปลก็แปลไม่เหมือนกัน ไม่มาตรฐานนะ จริงถ้าจะหาจริงๆก็ต้องหาได้นะอาสาสะปัสสาสะ เพราะมันจะมีที่พระเจ้าตรัสเรื่องของ ของการรู้ลมหายใจแม้ ครั้งสุดท้ายเนี่ยก่อนชีวิตจะแตกทำลายเนี่ย การที่เรารู้ว่า เดิน รู้ว่าเดิน ยืนรู้ว่ายืนนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอน เดินยืนนั่งนอน เนี่ยรู้ชัด นี่ก็เป็นกายคตาสติ ชื่อว่าเจริญกายคตาสติเหมือนกัน จากอิริยาบถใหญ่ๆเดินยืนนั่งนอนแล้วก็มาลงอิริยาบถย่อย รู้ตัวในการก้าวไปถอยกลับ แลดูเหลียวดูคู่แขนเหยียดแขน หยิบบาตรจีวรสังกติ เราหยิบจับอะไรเนี่ยรู้ นั้นเวลาสอนภิกขุเนี่ย ก็เทียบเคียงกันได้ถ้าพระองค์บอกว่า หยิบจับบาตรจีวรสังกติมันก็เหมือนกันเราหยิบจับอะไรแก้วน้ำ หนังสืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าจะสอนภิกขุอย่างเดียวบางคนบอกสอนภิกขุอย่างเดียวมันเทียบเคียงกันได้แล้วเราไม่มีการหยิบจับคู่แขนเหยียดแขนหรออย่างเงี้ยใช่ไหม มันเหมือนกันมันมีอายตนะมีร่างกายมีแขนขาเหมือนกันอย่างนี้ การฉันดื่มเคี้ยวอุจจาระปัสสาวะ และเดินยืนนั่ง นอนหลับตื่นพูดนิ่ง ชื่อว่าเจริญกายคตาสติ หลักเดียวกันเวลาเรามีจิตอยู่กับกายอย่างนี้ เราจะละ ความดำริอาศัยเรือน ความดำริพล่าน ก็คือการความฟุ้งซ่าน จิตจะคงที่ ตั้งมั่น นี่ก็เป็นกายคตาสติ พระศาสดาลงรายละเอียดของอิริยาบถ ย่อยๆแค่นี้ ไม่ต้องไปลงรายละเอียดเพิ่ม ภิกขุบางรูปครูอาจารย์บางรูปก็ไปลงเพิ่ม ก็ไปสอนให้ ลูกศิษย์คอยกระดิกนิ้วบอกนี่เป็นกายคตาสติ ก็ มันจะไปขัดกับพระสูตรอื่นที่พระเจ้าตรัสว่าเป็นผู้หลุกหลิกด้วยมือและเท้า นั้นถ้าพระศาสดาลงรายละเอียดแค่ไหนเอาแค่นั้นอย่าไปลงเพิ่ม พอไปลงเพิ่มปุ๊บมันจะ มีข้อผิดทันทีเลย ถ้าเราเยอะไปมากไปปรุงแต่งปุ๊บเนี่ย อากัปกิริยาพวกนี้มันไม่ได้ ไปปรุงแต่งอะไรมากเป็นสิ่งที่เรา เราทำอยู่เป็นธรรมชาติเป็นปกติ เวลาเราเดิน ก็เดินปกติ ยืนเวลานอนก็คือปกติ ดังนั้นอย่าไปลงรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมมาก จากนั้นเป็นเรื่องของการ พิจารณา อสุภะ อย่างที่เขาเรียกกรรมฐานห้าเนี่ย ผมขนเล็บฟันหนัง จริงๆผู้เจ้าไม่ได้จัดกลุ่มอย่างนั้น ท่านก็ตรัสทั้งหมดเลยแต่เราไปเอากลุ่มอันเนี้ย มาแบ่งกันเอง บอกว่าอุปัชฌาย์สอนกรรมฐานห้าแต่ในพุทธวจนะเนี่ยจะไม่มี ถ้ามีคำว่ากรรมฐานก็ไม่ถูกละ กรรมฐานังเนี่ยในบาลีจะมีอยู่แค่ หนึ่งหรือสองพระสูตรแค่นั้นแล้วก็ จะ เป็น กรรมฐานของ จะเป็นเรื่องของฆราวาสการการงานของฆราวาสการงานบรรพชิต จะมีคำว่ากรรมฐานแบ่งการงานฆราวาสการงานบรรพชิต จากนั้นการงานบรรพชิตเนี่ยรายละเอียดของคำว่ากรรมฐานจะไม่มีละ คำว่ากรรมฐานจะหมดหมดแค่นี้ ส่วนกรรมฐานการงานของฆราวาสเนี่ยจะลงรายละเอียดไปเรื่องการไถการหว่าน เป็นการงานอาชีพนะไถนาหว่านข้าวอย่างนี้ แต่พอเป็นเรื่องการภาวนาปุ๊บผู้เจ้าก็จะเลิกใช้คำว่ากรรมฐาน ไม่มีละ กรรมฐานสี่สิบวิปัสสนากรรมฐานอะไรพวกนี้คำแต่งใหม่หมด เหมือนกับวิภวตัณหา ตัณหามีสาม กรรมกรรมตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กรรมตัณหาลงรายละเอียดมีภวตัณหาลงรายละเอียดมีแต่วิภวตัณหาไม่มีลงรายละเอียด จะมีแต่หัวข้อมีแต่ชื่อ จากนั้นรายละเอียดวิภวตัณหาไม่มีเลย ในชีวิตผู้เจ้าจะไม่พูด คือตัวนี้ถ้าพูดเนี่ยคำผู้เจ้าจะขัดกันเอง อันนี้ครูอาจารย์บางคนก็จะไปเริ่มลงรายละเอียดของวิภวตัณหามันก็เลยผิด นะมันเลยทำให้คำสอนมันเกิดการขัดกัน ผู้เจ้าก็จะให้ละภวตัณหาอย่างเดียวหลุดพ้นได้ กามตัณหาภวตัณหาสองกลุ่มนี้พอ นี่ก็เป็นกายคตาสติ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด นี่ก็ชื่อกายคตาสติ นั้นการที่เราคิดอยู่ในกาย พระองค์ยังจัดว่าเป็นกายคตาสตินะ แยกธาตุออกมาเป็นดินน้ำไฟลม ก็เป็นกายคตาสติ เนี่ยพิจารณา ศพ ที่ทิ้งในป่าช้า ตายแล้วได้วันสองวันนี้ก็เป็นกายคตาสติ อยากรู้ว่าศพเนี่ย ตายแล้วกี่วันถึงจะ ขึ้นอืด ใช้พุทธวจนะก็ได้เพราะคำพุทธเจ้าเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว งั้นศพเนี่ย วันหนึ่งสองวันสามวันที่ขึ้นพองเขียวช้ำมีน้ำเหลืองเยิ้ม แต่ศพที่ ฟังคำตถาคตไม่เป็นอย่างนั้น เมื่อวานก็ไป ที่ งานศพของแม่ยมฝ้ายก็ ฟังอานาปานสติตลอดจนกระทั่งสิ้นชีวิต แล้วก็ไม่ฉีดยา ก็ห้าวันผ่านมาที่ไปเผาก็ เปิดลงมาก็เนื้อตัวยังปกติเหมือนเดิม ก็ถ่ายคลิปกันเอาไว้แล้วก็ยกแขนมือนิ่ม เหมือนคนนอนเฉยๆนะแก้มเกิ้มนิ่มขยับศีรษะได้ ขา ยกได้นะ เนื้อที่น่องขาก็ยังนิ่มเหมือนคน ยังไม่ตาย เห็นวันสองวันนี้มีคนส่งมาให้ดูมีหนังสือพิมพ์ก็ไปลง ศพ ฟังพุทธวจนะละ ศพผิวพรรณผ่องใสอ่ะ จริงๆน่าน่าจะอ่านพระสูตร ที่พระเจ้าให้บอกผลตรงนี้เนาะ ในงานศพของคนที่ ที่เสียชีวิตเพราะเหตุปัจจัยเนี่ย ก็จะได้รู้ว่าเหตุปัจจัยเนี่ยมันเกิดจาก สิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรไหน ตรัสกับพระอานนท์ปรารภการตายของภิกขุชื่อภักขุนะ พระสูตรภักขุนะเนี่ย ก็ชัดเจนอานิสงส์หกประการ ของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต อันแรกก็ได้เห็นตถาคต ตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัตถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น อันที่สองก็ไม่ได้เห็นตถาคตหรอกแต่ได้เห็นสาวกตถาคตสาวกตถาคตก็แสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดให้ สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น อันที่สามเนี่ย ในเวลาใกล้ตายทุกอันจะบอกเฉพาะในเวลาใกล้ตายทั้งสิ้น ในเวลาใกล้ตายอันที่สามไม่ได้เห็นตถาคตไม่ได้เห็นสาวกตถาคต แต่ตัวเขาเนี่ยใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาลอันควรคือช่วงใกล้ตาย สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น ส่วนอีก สามประการก็สำหรับผู้ที่สิ้นสังโยชน์ห้าแล้วจะได้เป็นอรหันต์ จึงต้องอ่านภักขุณสูตรจะได้ คนจะได้ทราบว่า เป็นเพราะพระศาสดาตรัสไว้เช่นนี้ ในขณะนี้นะญาติพี่น้องที่ไม่ไม่ศรัทธาก็ยังมี ญาติพี่น้องที่ไม่ศรัทธา คือเนี้ยศรัทธาสัมปทาเราศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้ของพระเจ้าเนี่ยของชาวพุทธเนี่ยยังต่ำมาก ไม่ได้จัดว่าเป็นผู้มีศรัทธาที่แท้จริง ยังไม่เชื่อการตรัสรู้ไม่ไม่เชื่อคำสอนของพระเจ้า และไม่เห็นความสำคัญใน คำสอน ว่า วลีคำพูดต่างๆทุกคำพูดที่ออกมาเนี่ยมันคือปาฏิหาริย์ ที่เปลี่ยนแปลงคนได้ ทำให้คนพ้นจากความตายได้ เรา เราไม่ปลูกฝัง ไม่บอกสอนถ่ายทอดตั้งแต่เด็ก ตรงนี้ทำให้ชาวพุทธเราเนี่ยเบี่ยงเบนไป นะก็เลยเป็นพุทธ ตามเหมือนเหมือนชาวคริสต์ ทุกวันนี้ก็เป็นคริสต์แต่ทะเบียนบ้าน ไม่ได้มีศรัทธา ในพระเจ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็คล้ายๆกัน หรือเหมือนพวกพราหมณ์ก็เหมือนกันพอนานๆพวกพราหมณ์ก็เสื่อม จากที่เคยปรงผมและหนวดก็ไม่ปรงผม จากที่เคยภิกขาจารอย่างเดียวก็ไม่ภิกขาจารไปทำการงานอาชีพ จากที่ไม่แสวงหาภรรยาก็เริ่มแสวงหาภรรยา จากที่แสวงหาภรรยาโดยธรรมก็เป็นแสวงหาภรรยา ไม่โดยธรรมละ ก็จะตกต่ำเหมือนกันไล่ไปเรื่อยๆเสื่อมพราหมณ์เองก็เสื่อม จริงๆเสื่อมก็เสื่อมมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้ว เพราะโทนพราหมณ์เนี่ยที่โต้กับพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็ถามแล้วเธอประกาศตนว่าเธอเป็นพราหมณ์ใช่ไหม แล้วเธอเป็นพราหมณ์ประเภทใดในพราหมณ์ห้าจำพวก พระเจ้าก็ไล่พราหมณ์ห้าจำพวกไปจนถึงพราหมณ์จันทานพราหมณ์ที่เสมอด้วยพรหมเสมอด้วยเทวดาพราหมณ์ผู้ประพฤติดีประพฤติชั่วประพฤติทั้งดีทั้งชั่วเนี่ย พราหมณ์จันทานเนี่ยโทนะบอกว่าฟังคุณสมบัติแล้วเขายังมีคุณสมบัติไม่ถึงเลย นั่นแสดงความความเป็นพราหมณ์เองก็เสื่อม มาตลอด นั้นทุกอย่างมีเสื่อมหมด ไม่รู้ว่าภคุณสูตรจะอยู่ไปได้อีกกี่ปี อันนี้ส่งตรงนี้พอเราจืดจางไปเรื่อยๆปุ๊บคนไม่ได้ใช้ ไม่มีคน ผู้สนับสนุนคำพระศาสดา อานิสงส์ตรงนี้ก็จะหายไป ซึ่งเป็นอานิสงส์ที่ง่ายมากเลย แค่ก่อนตายได้ฟังปุ๊บ สังโยชน์ห้าสิ้น รอดพ้นจากอบายทุคติวินิบาต มันเพราะแค่เราไม่เชื่อไม่มีศรัทธา ไม่เอา ใช่ไหมอ่า ไม่รู้ว่า ช่วงก่อนตายเนี่ยอินทรีย์คนจะแก่กล้า ทำไมบอกว่าอินทรีย์แก่กล้าเพราะ ทุกครั้งที่ผู้เจ้าจะพูดถึง ความเร็วในการบรรลุผู้เจ้าจะพูดเรื่องอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เป็นตัววัดความเร็วเลย ที่ตรัสไว้ในสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญากับทันธาภิญญาบรรลุเร็วบรรลุช้า บรรลุเร็วเพราะว่าอินทรีย์ห้าแก่กล้าบรรลุช้าเพราะอินทรีย์ห้าอ่อน ดังนั้นช่วงก่อนตาย ทำไมอยู่ๆฟังธรรมแป๊บเดียว บรรลุธรรมได้ อินทรีย์ต้องแก่กล้าไง พระเจ้าจึงเป็นคนที่รู้ฐานะและอัตใช่ไหมอ่า ถ้าเทวดา คือต้องสร้างเหตุ ได้ฟังธรรมคล่องปากขึ้นใจในสมัยมนุษย์ แล้วไปฟังธรรมซ้ำอีกครั้งพัวบรรลุธรรมทันที เหตุปัจจัยที่ต่างกันนิดหนึ่ง นี่ก็เป็นเรื่องกายคตาสติทั้งหมดเลย ก็พิจารณาเรื่อง ศพหลายแบบ แล้วก็ต้องน้อมเข้ามาในตน ว่าเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ดังนั้นเวลาผู้เจ้าพูดโทษของกายเนี่ยจะพูดเยอะมาก และเรื่องที่น่าแปลกและคิดว่า หลายคนคงจะเข้าใจผิด ก็คือปฐมฌาน ทุติยฌาน ฌานหนึ่งสองสามสี่เป็นกายคตาสติทั้งหมดเหมือนกัน ขณะเดียวกันก็เป็นสัญญาด้วยเหมือนกัน ในพระสูตรอื่นพระเจ้าก็บอกสัญญาอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสัญญาอย่างหนึ่งดับไป ฌานหนึ่งสองสามสี่เนี่ยเป็นได้ทั้งสัญญาเป็นได้ทั้งกายคตาสติ เหมือนสติปัฏฐานสี่อานาปานสติเนี่ยเป็นสติปัฏฐานทั้งสี่ในตัวเสร็จเลย กายเวทนาจิตธรรม อยู่ที่มุมมองเพราะสองธาตุเนี่ยเกาะกันเนี่ย จิตมารับรู้กายเนี่ย ใครจดจ่อส่วนไหนล่ะ ใครจดจ่อส่วนกายเป็นกายคตาสติ ใครจดจ่อทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมที่ไหลเข้าไหลออกเป็นเวทนานุปัสสนา ใคร สนใจจิตที่เข้ามารู้ลมเป็นจิตตานุปัสสนา ใครสนใจการที่เห็นจิตที่รู้ลมเนี่ยแปรเปลี่ยน ไม่เที่ยง เป็นธรรมานุปัสสนา ดังนั้นการกระทำอย่างหนึ่งเนี่ยสามารถเป็น เป็นไปได้ถึงสี่แบบเลย ฌานหนึ่งสองสามสี่เหมือนกันเป็นทั้งสัญญาเป็นทั้งกายคตาสตินะสองอย่างเลย พระองค์ก็ไล่ตั้งแต่ฌานหนึ่งสองสามแล้วก็สี่ จตุตฌาน ก็จัดเป็นกายคตาสติ เป็นธรรมอย่างหนึ่งที่ ทำแล้วเนี่ยอวิชชาหมดไปวิชาเกิดขึ้น เวลาพุทธเจ้าบอกธรรมอย่างหนึ่ง สติปัฏฐานสี่เป็นธรรมอย่างหนึ่งเป็นธรรมอันเอก ทำวิชาให้เกิดขึ้นอวิชชาให้หมดไป บางคนไม่ทราบพระสูตรอื่นก็นึกว่าสติปัฏฐานสี่อย่างเดียว มาเจอกายคตาสติอีกแล้วมาเจออานาปานสติอีกแล้วนะเป็นธรรมอันเอก มันมีหลายเอกอ่ะ อันนี้ก็ให้เป็นเครื่องสังเกตว่าเวลา อ่านคำพุทธเจ้าหรือฟังคำของท่านแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งรีบฟันธงว่านี้เท่านั้น ถ้าพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าอันนี้อันเดียวไม่มีอันอื่นอีกอย่างเงี้ย มันจะมีอันอื่นอีกเรื่อยๆ ก็ต้อง เสพครบให้มาก ถ้าไม่เจริญกายคตาสติเนี่ยมารจะได้ช่อง เปรียบเหมือนบุรุษเหวี่ยงก้อนศิลาหนักไปที่กองดินเปียก ก้อนศิลาหนักจะได้ช่องในกองดินเปียก แต่ถ้าเราเจริญให้มากทำให้มากซึ่งกายกายคตาสติเนี่ยมารจะไม่ได้ช่อง เหมือนโยนกลุ่มด้ายเบาๆลงบนแผ่นกระดานอันเรียบสำเร็จด้วยไม้แก่นล้วน กลุ่มด้ายจะไม่ได้ช่องในไม้กระดาน พอมาดูอย่างเนี้ย ของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันคุ้มครองไม่ได้จริงๆของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือเอาจิตอยู่กับกาย แล้วมารจะแทรกเข้ามาไม่ได้ หลักการสำคัญสำคัญแบบเนี้ย เราต้องทราบเอาไว้ หลายคนมาเนี่ยผีเข้าหิ้วมาเลย อาจารย์บอกรู้ลมหายใจเขาไว้ สักพักเดี๋ยวก็หาย ไปเจอสองทีละหิ้วมาที่วัดคนหนึ่ง แกหิ้วไปที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตอนนั้นไปบรรยายที่นั่น อยู่ๆก็นอนดิ้นพ่านไปเลย เป็น ผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่ง ก็บอกเขาไม่เป็นไรหายใจไว้หายใจเยอะๆสักพักก็หาย พอกลับมารู้ลมหายใจเอาจิตกลับมาที่กายอะไรก็เข้าไม่ได้ ผู้เจ้ายืนยันเลยว่าใครได้อัตภาพใดแล้วพรหมได้อัตภาพพรหมก็ไม่สามารถมาได้อัตภาพมหาพุทธทาสสีได้ ใครได้อัตตาแบบใดแล้วจะได้อัตตาแบบนั้นไม่สามารถเปลี่ยนได้ในในภพนั้นชาตินั้น ดังนั้นใครจะมาแย่งอัตภาพเราไม่มี มีไม่ได้ ถ้าเราจิตกลับมาที่กายปุ๊บอะไรก็ออกออกหมด อะไรว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอ่ะเนี่ย <laughs> มันไม่มีอะไรคุ้มครองเราได้หรอกนะ พิธีกรรมเครื่องรางของขลัง เป็นมิจฉาทิฏฐิหมดเลย